สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของจุดขายนะครับของSamsung Galaxy S21 Series ของเรานะครับ เมื่อเทียบเท่ากับในส่วนของ แบรนด์คู่แข่งอย่าง LO นั้นนะครับ S20 Series ของเรานะครับมาพร้อมกับกล้องที่ให้ความละเอียดสูงกว่านะครับ LO หรือแบรนด์คู่แข่งนั้นถึง 9 เท่านะครับ ของเราให้ 108 ล้านพิกเซลนะครับส่วน LO นั้นให้แค่ 12 ล้านนั่นเองนะครับการถ่ายวิดีโอของ S21 ของเรานะครับก็สามารถถ่ายได้สูงสุดถึง 8K เลยทีเดียวนะครับให้ความละเอียดสูงสุดนะครับมี AI Camera นะครับในส่วนของโหมด Single Take นะครับถ่ายแบบเดียวนะครับให้ทั้งไฟล์ภาพและไฟล์วิดีโอในเวลาเดียวกันนะครับหรือว่าในส่วนของ My Filter นะครับฟิลเตอร์ส่วนตัวนั่นเองนะครับก็สามารถถ่ายภาพอย่างมืออาชีพได้เลยนะครับ และก็ในส่วนของ Direct View นะครับ หรือกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมุมมองผู้กำกับนะครับก็จะมีในส่วนของมุมมองให้เราเลือกในการถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ยังถ่ายวิดีโอ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอของเรานะครับให้ refresh rate สูงนะครับมากกว่าถึง2เท่าเลยนะครับเราให้ 120 เฮิรตซ์นะครับส่วน LO นั้นให้แค่ 60 เฮิรตซ์เท่านั้นนะครับจอของเราแสดงผลที่สดใสกว่านะครับสว่างที่สุด ในส่วนของจอ S21 นะครับก็จะเป็นจอที่สดใสสว่างที่สุด ของ ในส่วน Samsung Galaxy นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นั้นนะครับของเรา ก็ยังให้ขนาดใหญ่นะครับใหญ่กว่าถึง 1.3 เท่านะครับของเราให้ 5,000 มิลลิแอมป์เลย นะครับในส่วนของ LO ก็จะให้มาที่ 3,687 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ ยังไม่พอครับของเรายังมี power share นะครับแชร์แบบไร้สายนะครับสามารถแชร์แบบ ได้แบบไร้สายเลยนะครับแบ่ง แบบให้กับ แบรนด์อื่นได้นะครับหรือว่าแบรนด์ของตัวเองนะครับที่รองรับในส่วนของการชาร์จแบบไร้สายนะครับก็คือ power share นะครับและยัง เพิ่มความเร็วแรงนะครับกับแรมที่ใหญ่กว่าถึง 2.6 เท่านะครับ ในส่วนของตัว Ultra ของเรานั้น ให้แรมที่ 12 ล้าน ให้ 12 จิกนะครับ ขออภัยครับแรม 12 จิก นะครับในส่วนของความจำตัวเครื่อง 512 นั้นให้ถึง 16 จิกเลยทีเดียวนะครับส่วน LO ให้มากสุดก็แค่ 6 จิกเท่านั้นนะครับ Galaxy นะครับของเรา เร็วที่สุดนะครับแรงที่สุดนะครับที่เคยมีมานะครับกับชิปเซ็ตนะครับ เพียงขนาดเล็กที่สุดเหมือนกันนะครับเพียง 5 นาโนเมตรนั่นเองครับ ในส่วนของการส่งข้อความให้เพื่อนนะครับชมภาพยนตร์บนหน้าจอที่ใหญ่นะครับทั้งหมดทำได้ง่ายๆนะครับเมื่อสมาร์ทโฟน Galaxy และ DeX ทำงานร่วมกันนะครับ ก็ ให้คุณใช้งานแบบไร้สายได้เลยนะครับกับ Samsung DeX นะครับส่วน LO ไม่มีเลยนะครับ บริการหลังการขายครับของเรายังมี บัตเลอร์นะครับหรือว่าศูนย์บริการนะครับซัมซุง เท่านั้นนะครับที่มีศูนย์นะครับและจุดบริการมากกว่า 150 จุดครับทั่วประเทศนะครับมี call center 1282ครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับบริการเครื่องสำรอง นะครับ เครื่องสำรองระหว่างซ่อมนะครับส่งเครื่องซ่อมถึงที่นะครับหรือว่าจองคิวผ่าน Samsung Member ได้ นะครับส่วน LO ไม่มีนะครับ กับ แอปพลิเคชันสำคัญของเราในส่วนของ Galaxy นั้นก็คือ ที่คุ้มที่สุดของ Samsung Galaxy Gift นั่นเองนะครับมีส่วนลดนะครับเที่ยวกินดื่ม มูลค่ามากกว่า 1,000 บาทนะครับต่อปีครับซึ่ง LO ไม่มีนะครับ และ กับ การดู YouTube นะครับของเรายังให้ YouTube Premium นะครับแบบไม่มีโฆษณากั้นนะครับดู YouTube ไม่มีโฆษณากั้นนะครับย่อเปิดแอป อื่นได้แล้วยังดูต่อ ได้เลยนะครับใช้งาน YouTube Music นะครับฟรีถึง 4 เดือนเลยทีเดียวนะครับ มูลค่า ก็ 636 บาทนะครับ LO ไม่มีเช่นกัน นะครับอันนี้ก็คือจุดหลักๆนะครับที่ในส่วนของ Samsung Galaxy S21 Series ของเราที่มีให้กับลูกค้า เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์คู่แข่งแล้ว ที่เขา ไม่มีนะครับหรือว่าน้อยกว่าของเรานะครับฝากไว้ครับกับ S21 Series นะครับ เพียงแค่นี้นะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับครับ